เลย
สบายดีพี่น้องสบายดี FC BaoMai และบ่าวมอนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BaoMai NaNon พี่น้อง มื้อนี้ BaoMai กะสิพาพี่น้อง FC ไป เอาฮังต่อพี่น้องเอาฮังต่อมาเลี้ยงไว้อยู่ที่สวนเนาะสวน BaoMai เองพี่น้อง ซึ่งว่าอุปกรณ์ของ BaoMai ที่วิธีเอาฮังต่อก็น้องพี่น้องมีทำนี่เนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นน้ำมันเบนซินนะพี่น้องเบนซิน BaoMai ก็ให้สิขวดไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นครีม หรือว่ากรรไกรเนาะกรรไกรหรือว่าครีมนะพี่น้องก็ไปตัดกิ่งไม้นะพี่น้องง่าไม้เนาะ แล้วก็นี่ก็คือสำลี สำลีตัวเฮาสิไปอุดเนาะพี่น้อง เฮาไปอุดฮู รังต่อพี่น้อง ฮูรังต่อเนาะ เฮาก็จะหยอดน้ำมันเบนซินนี่ใส่ก่อน แล้วเฮาก็จะไปอุดเข้าฮูมันประมาณ แม่มันบ่แม่นว่าแม่มันตายเนาะพี่น้อง
แม่มันเมา
แม่มันเมาหรือว่าแม่มันสลบเนาะพี่น้อง แม่มันสลบแล้วก็เฮาก็ถอดออกเนาะ เฮาก็ตัดลงมาแล้วเฮาถอดออกแล้วเฮาก็ เอาตัวไม้ใส่เนาะเอาตัวที่ว่าบ่มี
น้ำมัน
บ่มีน้ำมันเบนซินนะพี่น้องเฮาก็อัดไว้อุดไว้เนาะเฮาก็ตัดเอาจากกิ่งไม้แล้วเฮาก็เอามาปล่อยไว้อยู่ที่สวนเฮาเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวBaoMaiสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ซึ่งว่าตอนนี้ก็ ฝนก็ตกลงมาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทุ่งนา BaoMai นี่พี่น้องโอ้ย เป็นทุ่งนาครึ้มๆตอนนี้ก็เวลาประมาณ6:30พี่น้องตอนนี้เนาะ บรรยากาศก็ มีฝนตกปรอยๆลงมาพี่น้อง
ไป
เอานะพี่น้องเดี๋ยว BaoMai สิพาไปเบิ่งมื้อแลงพี่น้อง เอานะพี่น้องต่อกันเลยนะพี่น้องต่อเลยเดี๋ยว BaoMai สิพาไปเบิ่งอยู่ห่างหน้า BaoMai พุ่นละพี่น้องโอ้นี่ทางพุ่น วิธีเอาต่อนี่กับประมาณนี้โอ้เฮาบ่ได้เอาเสือกอยู่บ่วะ
เสือกมามัดยัง
เสือกเฮาหย่อนลงมาเด้ สิเอาอยู่บ่วะ
ไปเอาเสือก
ก็บ่ได้สูงเด้
บ่สูงบ่เป็นหยัง
ไปเบิ่งก่อนถ้าบ่ได้จังมาเอาเสือกไปหย่อนพี่น้อง
อันนี้ก็คือตากะกำลังเคี้ยว
ของ BaoMai เองพี่น้องเอ้ย อีกประมาณ
3 อาทิตย์
ดู2 อาทิตย์ก็ได้ดำแล้วนี่ก็มีพี่โพสนั่นนี่
มีน้ำเนาะ
มีน้ำเออมีน้ำแล้วเฮาอันโห้ยฟุยลงไปนะ โอ้ฟุยลงไปนี่มันก็ขึ้นมันก็ย่างไวหล่นเลย
บรรยากาศในมื้อแลง
บรรยากาศในมื้อแลงก็มืดๆแน่หน่อยนึงเนาะพี่น้องตะเวน
งัวควายก็บ่มีละกลับลักกลับคอกไปแล้ว
ตะเวนมันตกดินแล้วเนาะพี่น้อง ก็ค่อยย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง ตอนนี้ก็คือบะมอนบ่ป้านนะ ก็ได้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
เช็คอินเช็คอิน โอ้ยซื้อบ่ซื้อวะคณะเฮานี่โอ้ยบ่แม่นมืออาชีพก็สิประมาณนี้แหละ
เอาเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ทางต่อเลยพี่น้อง เอานะพี่น้องซึ่งว่าตอนนี้เฮาก็ มาฮอด บอนทางต่ออยู่แล้วพี่น้อง ซึ่งว่าอยู่ที่ต่อหน้าเฮานี่แหละพี่น้องต้นต่อหน้านี่ ต้นนี้เลย เดี๋ยวBaoMaiสิให้ บ่าวมอน เพิ่นกำลังตอนนี้เพิ่นกำลังขึ้นไปเอาโคมเนาะเดี๋ยวBaoMaiสิไปส่องเบิ่งให้เพิ่นถือกล้องหน่อยนะพี่น้อง ได้ปะ เอาพี่น้องนำมา บ่าวมอนนำมามาเบิ่งสิพามาเบิ่งพาพี่น้องเพิ่นไปเบิ่งกันนะก็เบิ่งทางมันกันบ่ทางสิเอา มามามา ເດີ້ ວິທີເອົາຮັງຕໍ່ ວິທີເອົາຮັງຕໍ່ນີ້ ເຮົາຕ້ອງມາສ່ອງເບິ່ງກັນກ່ອນວ່າແມ່ມັນເຂົ້າເບິດບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ທັນເບິດເນາະ. ຖ້າແມ່ມັນບໍ່ທັນເຂົ້າຮັງເບິດ ເຮົາກໍບໍ່ເພິ່ງເອົາຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ວ່າແມ່ມັນຍັງອອກໄປຫາກິນເນາະ. ດຽວເຮົາໄປມາຈອບເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ສູງດອກພີ່ນ້ອງ. ເດ້ໆ ເຫັນບໍ່?
ໃສ່
ເຈົ້າເຫັນຢູ່ ເຈົ້າເห็ນຢູ່. ພີ້ມາຂ້າງພີ້ ເຫັນບໍ່?
ເຫັນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເຫັນຢູ່. ເອົາໄຟອອກແລ້ວກໍໄດ້.
ຊູມເຂົ້າເບິ່ງດູ. ບູອາຍ ໂພດໂພ. ຊູມເຂົ້າ ອັນນີ້ມັນ ເອີຍ
ໃສ່ລະຮັງ.
ໂອ້ຍ ຕາກ້ອງຂ້ອຍກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຫັນບໍ່?
ເກັ່ງແຮງ.
ນັ້ນ ເອົາ ບໍ່ເຫັນກໍດຽວຊິ BaoMai ຊິເອົາລົງມາໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ຢຸດໄວ້ຊ່ຳນີ້ກ່ອນ ດຽວ BaoMai ຊິ
ເອົາ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ. ນີ້ບໍ່? ຕົວນີ້ບໍ່? ນີ້ບໍ່?
ເດ້ ມັນຢູ່ພີ້. ເອົາ ດຽວ BaoMai ຊິໃຫ້ເບິ່ງ.
ນີ້ບໍ່?
ນັ້ນນະ.
ໂອ້ ຮັງໃຫຍ່ຂະໜາດພີ່ນ້ອງ. ເອົາໄຟອອກດູ ເອົາໄຟອອກດູ. ກໍເຫັນ ວ່າເຫັນ ເອີ ຍັງເຫັນເນາະ.
ເອົາ ໄດ້ບໍ່? ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຈຶ່ງວ່າຕົວນີ້ກໍເອົາລົງມາແຕ່ຕົ້ນໄມ້ກໍ 2 ຊົ່ວໂມງພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຊິໄດ້ມັນເນາະ. ຮັງມັນກໍປະມານນີ້ ເຫັນບໍ່? ແຈ້ງຢູ່ຫວາ? ພີ່ນ້ອງນີ້ BaoMai ກໍຕັດລົງມາລະ ດຽວ BaoMai ຊິເອົາໄປໄວ້ຢູ່ອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງ. ຕັ້ງສຽມກ່ອນ. ໂອ້ຍ ບິນແລ້ວ ບິນແລ້ວ ບິນແລ້ວ.
ໄປຊະ.
BaoMai ຊິອັດໄວ້ກ່ອນ. ແມ່ນບິນແລ້ວເດ້ນີ້. ໄປ
ໄປ
ຖືເອົາ ພໍ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຊຶ່ງວ່າຕອນນີ້ BaoMai ກໍໄດ້ຕິດຕັ້ງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຕິດຕັ້ງອີກໄດ໋. <laughs> ເອົາຮັງມັນໄວ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຮັງຕໍ່ມາໄວ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້ເນາະ. ເຮົາກໍຜູກໆໄວ້ແນວນີ້ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວມື້ອື່ນເດີ BaoMai ຊິພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ວ່າມັນຊິຢູ່ບໍ່ຢູ່ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ເກົ່າຍັງຢູ່ BaoMai ເອົາມາໄວ້ນະ ກໍຢູ່ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ດຽວມື້ອື່ນດຽວ BaoMai ຊິພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງອີກວ່າຢູ່ບໍ່ຢູ່ເນາະ ມາລຸ້ນກັນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆພີ່ນ້ອງ.
ໜ້າດຳແຕ່ວ່າເຮົາ
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ກັນສັ່ນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ດຽວ BaoMai ຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງຮັງຕໍ່ພີ່ນ້ອງ BaoMai ເອົາມາໄວ້ມື້ຄືນນີ້ເນາະ ວ່າມັນຊິຢູ່ບໍ່ຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາກັບບ່າວມອນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ມາເຈາະເບິ່ງ.
ໄປ
ຕາກ້ອງ ຕາກ້ອງ 10 ບາດນີ້ ຕາກ້ອງ 10 ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຈ້າງເທື່ອລະ 10 ບາດບໍ່?
<laughs> ເດືອນລະ 10 ບາດກໍບໍ່ຢາກພໍຈ້າງພຸ້ນນະ.
ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ເປັນອີກແລ້ວ.
ໄປໆ ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງນຳກັນ.
ໂອ້ຍ ມັນລະເປື້ອນ.
ເດ້ໆ ຢູ່ທາງຫຼັງ ກົກມ່ວງທາງຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວ BaoMai ຊິເຂົ້າພາໄປເບິ່ງຄັກໆເນາະ. ບັນຍາກາດປ່າຫຍ້າຄາພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍໆ ຝົນກໍຕົກເປັນປ່ອຍໆມາ. ຈະຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເທິງ.
ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຮັງມັນ. ເຫັນບໍ່ແມ່ມັນ ເຫັນບໍ່? ຮະ?
ບໍ່ເຫັນເລີຍ. ປາກະບອງນີ້ ມັນຕາຍເລີຍ ເຈັບຫົວນະ. ຮະ? ມັນຕາຍເລີຍເຫລອจ๊ະ?
ນັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ກະບອກມັນ ໃຊ່ວ່າແມ່ມັນ ຄືບໍ່ເຫັນວະ?
ເອີ ມັນເປັນພຽງ
ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່?
ມັນຍັງເຊົ້າ
ແມ່ມັນຍັງ ເພາະວ່າມັນຍ້າຍຮັງໃໝ່ເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ມັນຢູ່ຮັງ ອັນນີ້ແມ່ມັນອອກມາຫາກິນນະ ມັນອອກໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມັນຍັງເປັນຮັງໃໝ່ຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ມັນຍັງເລຍເນາະ ມັນ
ຢູ່ ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຍັງຢູ່ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ.
ຖອຍ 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 ຖອຍ.
ເຮົາສອງຄົນກັບບ່າວມວນນີ້ມາເບິ່ງ ແລ້ວມາລຸ້ນກັນວ່າມັນຊິໃຫຍ່ສ່ຳໃດພີ່ນ້ອງ ບາດແລ້ວ. ນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ຍາມມື້ເຊົ້າເນາະ.
ເຊັກເບິ່ງແລ້ວບໍ່ມີມົດແດງບໍ່ເຮີ້ຍ?
ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ
ຕອນນີ້ບໍ່ມີ
ບໍ່ມີດອກ. ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ 100% ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ພານໄມ້ ພານໄມ້ພາມາເອົາເນາະ ເອົາມາປະໄວ້. ໂອ້ ນີ້ກໍຄືສວນຫຍ້າຄາພີ່ນ້ອງ ສວນຫຍ້າຄາບ້ານ ສວນຫຍ້າຄາຂອງ BaoMai ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຢູ່ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ພະມວນເຮັດຫຍັງວະ?
ມາສ່ອງເບິ່ງຮັງໄກ່ເຂົາກ່ອນນະ.
ຮັງໄກ່ໃສອີກ? ຮັງຕໍ່ກໍຢູ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ຈະເອ ລູກจ๋າ ໄດ້ລູກແລ້ວບໍ່?
ໄກ່ຫຍັງ?
ຍັງບໍ່ລູກ ຍັງບໍ່?
ໄກ່ໂຕໃດ? ໂອ້
ຍັງບໍ່ໄດ້ລູກເລີຍ.
ໄກ່ຄ້າງຄາວນະ.
ແມ່ນຕິບໍ່? ໃກ້ຊິອອກແລ້ວເວີຍ. ໄຂ່ນີ້ແຫຼະ.
ອໍ
ແມ່ຄ້າງຄາວບໍ່ ໂຕນີ້ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ມາ ຈົບຄລິບມາລະ. ເອົານະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຝາກຕິດຕາມ ກົດໄລກົດແຊແດ່ພີ່ນ້ອງ. ຂໍຂອບໃຈ ສະບາຍດີ.